ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอน การหาวัตถุที่เราซ่อนไว้นะครับ หลายคนเจอปัญหานะครับสำหรับมือใหม่กรณีที่ ในซีนของเรานะครับ มีวัตถุเยอะๆเนี่ย บางทีเราหาวัตถุไม่เจอนะครับ ถ้ามีน้อยๆเนี่ยยังพอหาง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าแบบ วัตถุเรามีเยอะหลักร้อยชิ้นนะครับ มันจะหายากนะครับ ถ้าใครไม่ได้ทำคอลเลกชันไว้นี่คือหายากมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีนะครับ อันดับแรกนะผมกรณีที่วัตถุที่เรา boolean แล้วซ่อนไว้นะครับ อย่างเช่นว่าตัวนี้นะครับ ถ้าผมใช้คำสั่ง boolean แล้วซ่อน เดี๋ยวลองดูนะครับ boolean อ่ากรณีที่เราอ่า ทำการ boolean แล้วจะทำการซ่อนวัตถุนะครับ เราหาวัตถุไม่เจอนะครับ ให้เราเลือกตัววัตถุที่จะซ่อนนะครับ แล้วเอาเมาส์มาชี้ตรง ช่องอ่าตรงนี้นะครับผม edit editor type ตรงนี้นะครับ แล้วให้กด อ่าให้กดจุดบน numpad นะครับ มันจะทำให้ อ่าหน้าต่างของเราเนี่ย มันจะแสดงผลตัววัตถุที่เราเลือกไว้ให้นะครับ จะขึ้นไฮไลท์นะครับ อ่าพอเราทำการซ่อนเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปเนี่ย กรณีที่เราจะแก้ไขนะครับ อย่างเช่นว่าผมทำการ boolean ตัวนี้ไว้แล้วผมต้องการปรับขนาดของตัวทรงกลมนะครับ แต่ผม มานั่งหาวัตถุนะครับ มันค่อนข้างเสียเวลานะครับ ผมจะใช้วิธีอ่า alternate H นะครับ เพื่อทำการ unhide วัตถุก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ ทำการแก้ไข ได้เลยนะครับ แต่ถ้าวัตถุที่เรามีการซ่อนไว้เยอะนะครับ อย่างเช่นว่า ถ้าเรากด unhide เนี่ย มันจะโผล่มาแบบเป็น สิบยี่สิบ ชิ้นนะครับ ซึ่งมันไม่เป็นผลดีนะครับ วิธีก็คือให้เราใช้วิธีนี้นะครับ กรณีที่ผม อ่า แบบนี้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมจะให้ ทรงกระบอก อ่ากล่องสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทรงกลมเนี่ย เป็นวัตถุอีกชิ้นหนึ่งละกันนะครับ เป็นตัวแทนของวัตถุที่มันเยอะๆนะครับ อย่างเช่นว่าเราซ่อน อ่า เดี๋ยวผมทำการ boolean ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วทำการซ่อนไว้นะครับ อ่า สมมติว่าผมทำการซ่อนวัตถุเนี่ย สมมติมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ แล้วทำการเจาะซ่อนไว้ประมาณ ยี่สิบ หน้าต่างนะครับ ถ้าเรากด alternate H เนี่ย มันจะทำให้ ยี่สิบ หน้าต่างของเรานะครับ มัน unhide ออกมานะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยเป็นผลดีนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำการซ่อนใหม่ทีละชิ้นนะครับ วิธีก็คือนะครับ ผมจะทำการ Alternate H ออกมานะครับ แล้วเราจำชื่อมันก่อนนะครับ เราติ๊กตรงเนี้ย แล้วกดจุด กดจุดเพื่อไปดูนะครับว่าทรงกลมของเราตัวนี้นะครับมันชื่ออะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Sphere นะครับ โอเค พอผมรู้ชื่อมันแล้วนะครับ ผมก็ทำการ Ctrl Z นะครับ เพื่อย้อนไปก่อนที่เราจะ unhide ทุกชิ้นนะครับ แล้วเราก็มาพิมพ์ search ตรงนี้เลยนะครับว่า Sphere พอเราค้นคำว่า Sphere นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้เราทำการเปิดลูกตานะครับ ที่เราได้ซ่อนไว้นะครับ เท่านี้เราก็จะ unhide วัตถุที่ซ่อนไว้ได้ทีละชิ้นนะครับ ปัญหาหลักๆก็คือมันจะหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตตัวตัวต้นไอวี่ตัวนี้ให้ดูนะครับ อ่า แบบนี้กรณีที่ผมซ่อนไว้นะครับ ผมสมมติว่าผมกด H เพื่อทำการซ่อนวัตถุนะครับ กากบาทตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ อ่า กรณีนี้นะครับ จะสังเกตว่าตัว plane เนี่ย หรือว่าตัวใบของเรานะครับ มันถูกซ่อน มันจะมีตาปิดไว้เยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าเรามีวัตถุเยอะๆเนี่ย จะทำให้มันนั่งหาเสียเวลานะครับผม ถ้ามีเป็น สองร้อย สามร้อย ชิ้นน่ะ นั่งเลื่อนหาลำบากนะครับ ผมก็จะใช้วิธีเหมือนกับตัวนี้นะครับ ก็ทำการ unhide ก่อนนะครับ โดยการใช้ อ่า Alternate H แล้วก็มันจะแสดงวัตถุที่เราซ่อนไว้ทั้งหมดนะครับ ขึ้นไฮไลท์ไว้ให้นะครับ สมมุติผมจะเอาชิ้นนี้ออกมานะครับ ชิ้นที่ผมเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ผมก็จะเลือกมันแล้วก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับ ตรงช่อง info ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดจุด อ่า แล้วเราก็จำชื่อมันไว้นะครับ เป็น plane ศูนย์หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็เราทำการ Ctrl Z อ่า สองครั้งนะครับ เพื่อทำการซ่อนวัตถุเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ว่า ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ อ่า ตัวนี้มันก็จะขึ้นตัว plane ศูนย์หนึ่งสี่ มาให้เนี่ย เราก็กดลูกตาเปิดได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครเวลาหาวัตถุไม่เจอใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ กด unhide ก่อนแล้วก็จำชื่อนะครับ แล้วก็ Ctrl Z สองครั้งเพื่อทำการซ่อนวัตถุเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ชื่อนะครับ ค้นหาแล้วก็เปิดปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนกรณีที่หาวัตถุไม่เจอนะครับ ให้กดให้เลือกวัตถุก่อนนะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับ โซนไหนก็ได้นะครับ ในช่องนี้แล้วก็กดจุด อ่า แบบนี้นะครับ มันก็จะพุ่งตัววัตถุนั้นมาให้เลยนะครับ มันจะขึ้นไฮไลท์ให้นะครับ กรณีที่ใครเป็นโน้ตบุ๊กแล้วไม่มี numpad ผมแนะนำให้ใช้ตัว ยู เอส บี นะครับ ที่เป็น numpad มาต่อเพิ่มได้นะครับ ก็จะสร้างความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีนะครับการ ซ่อนวัตถุใน Edit Mode นะครับ ซ่อนจุดซ่อน กรณีที่ผมอยากซ่อนตัวนี้ผมให้ทำการ เลือกก่อนแล้วก็ทำการกด H นะครับ มันก็จะซ่อนวัตถุให้เรานะครับ พอเรากดแท็บออก Edit Mode เนี่ยวัตถุก็จะแสดงผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะไม่หายนะครับ พอเราเข้า Edit Mode อีกรอบเนี่ย มันก็จะแสดงผล ให้เป็นวัตถุที่เราซ่อนไว้นะครับ ส่วนวิธีเอาออกมาก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเลยก็คือใช้ Alternate H นะครับ ในการ unhide นะครับ ตัวนี้เราเราจะใช้ในกรณีที่ วัตถุเราเนี่ยมันซับซ้อนนะครับ แล้วพอเราทำการแก้ไขเนี่ย เส้นมันเยอะเกินเนี่ย ให้เราซ่อนบางจุด ได้นะครับ กดซ่อนบางจุดเนี่ย มันก็จะแสดงผลแค่จุดที่เราต้องการแก้ไขนะครับ มันจะดูง่ายกว่านะครับ พอทำการแก้ไขเสร็จก็ Alternate H เพื่อทำการ unhide นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีที่ผมเอามาฝากนะครับ มันเป็น มือใหม่ผมคิดว่ามือใหม่บางคนยังไม่รู้นะครับ วิธีหาวัตถุเนี่ย บางทีแบบ เราจะเลือกตัวเนี้ย เราต้องมานั่งเลื่อนหาไฮไลท์แบบนี้นะครับ ก็ให้ใช้วิธีกดจุดไปเลยนะครับ มันจะ ลิงก์ มันจะแสดงวัตถุที่เราเพิ่งเลือกให้นะครับ อ่า แบบนี้ อ่า ส่วนตัว Option Filter นะครับ ให้มาเข้าตรงนี้นะครับ มันก็จะมีประมาณนี้ที่ผมใช้หลักๆ ก็จะมีแค่ อ่า ตัว Disable Select แล้วก็ อ่า อ่า ลูกตาที่เป็น Viewport นะครับ ลูกตาที่เป็น Viewport แล้วก็ตัวนี้เป็น ตอน render นะครับ ที่เป็นรูปกล้องนะครับ ตอนเราซ่อน boolean นะครับ อ่า อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกรอบนะครับ สมมุติว่า ทรงกลมตัวเนี้ย ผมหามันไม่เจอนะครับ ผมจะให้มันออกมาเนี่ย ผมก็ผมก็จะใช้ Alternate H อ่า แล้วก็ เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้โซนนี้แล้วก็กดจุด ก็จำชื่อมันไว้นะครับ เป็น Sphere ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็กด Ctrl Z สองครั้งนะครับ เพื่อซ่อนเหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์ไป ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ครับ อ่า ไม่ขึ้นจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า Sphere ตัวนี้นะครับ อ่า เท่านี้ก็แสดงผล ก็หาวัตถุเจอแล้วนะครับ เวลาการซ่อน boolean เนี่ย เราจะต้องซ่อนตอน render ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะมาโผล่ตอน render ครับ เนี่ย มันจะมาโผล่ตอน render นะครับผม ก็ให้เราปิดตัว render ไปด้วยนะครับ อ่า มันจะไม่แสดงผลนะครับ ส่วนตัวเนี้ยถ้าเราไปติ๊กนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นป้องกันการถูกเลือกนะครับ กรณีที่วัตถุ เรามีเยอะเนี่ย แล้วเราไม่อยากให้มันขยับนะครับ อย่างเช่นว่าเป็นฉาก หรือว่าเป็น blueprint ที่เป็นรูป อ่า เป็นรูป ที่เราเอามาทาบเพื่อทำการปั้นโมเดลเนี่ย เป็น empty นะครับ เราไม่อยากขยับมันนะครับ ก็ให้เลือกตัวนี้ได้นะครับ ติ๊กออกไปนะครับ เท่านี้เราจะเลือกวัตถุไม่ได้แล้วนะครับ อ่า อ่า ก็แบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้ Shift A นะครับ การใช้ Shift Shift A ในช่องนี้นะครับ มันจะทำให้ตัววัตถุทุกชิ้นของเราเนี่ยแสดงผลนะครับว่า ตัววัตถุเราเนี่ยใช้ Material ตัวไหน หรือว่าเป็น มี Modifier ตัวไหนกำลังถูกใช้งานกับวัตถุตัวนี้อยู่นะครับ อ่า แล้วก็พอกด Shift A อีกรอบเนี่ย มันก็จะปิดให้นะครับ ก็จะเป็น Collection เดียวกันนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ยัง มีวัตถุในซีนเยอะแล้วหาไม่เจอนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ อ่า ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอา อ่าเทคนิคต่างๆมาฝากให้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ